พ้อเห็ดผึ้งนกยูงครับ อีกหมู่หนึ่ง โอ้ ฮะ เบิ่งเห็ดผึ้งนกยูง โอ้ แบบครับ หมู่ใหญ่มันน่ะ โอ้โห โอ้ ฮะ เบิ่ง โอ้ เป็นจุ่มเลยครับ เบิ่ง โอ้ สุดยอดเลยครับ เบิ่ง สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันแต่ดึกแต่เช้า เห็ดดอกแรกเฮาเป็นเห็ดก่อแดงใหญ่ดอกงามๆเลยครับ เบิ่งเห็ดดอกนี้ครับ อยู่ลายนอนเสย เห็ดผึ้งครับ โอ้ อยู่เป็นเงาเลย เห็ดผึ้งเหลืองน้อย โอ้โห เบิ่ง อย่างงามเลยครับผม เป็นเงาเลย ดอกนี่เกือบบ่เห็นครับ เบิ่ง <laughs> ถ้ามาผิดทางนี่บ่เห็นเลยครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ กลับมาพบพ้อกันตอนเช้าๆเนาะครับเนาะ หลังจากที่เฮาเก็บขึ้นมาแต่เช้ามืด มาเบิ่งผลงานเลยครับ นี่ ผลงานมื้อนี้เห็ดห่างคักเลยครับมื้อนี้ เฮาก็ได้เห็ดก่อแดงแล้วก็เก็บเห็ดหน้าขาวมาสี่ห้าดอกครับ นี่ล่ะได้เห็ดผึ้งมาหมู่หนึ่งน้อยๆ มื้อนี้เห็ดก็เริ่มจะวายแล้วล่ะครับ น่าจะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านเป็นเห็ดอันอื่นออกเนาะครับเนาะ สำหรับเห็ดก่อก็เริ่มยุบๆแล้ว ก็จั่งมาลุ้นนำกันครับว่าเห็ดหยังสิออกเนาะ มื้อนี้หมายของเฮาก็อยู่เขาบังเหย ขึ้นท่าบ้านซับมงคล ตำบลโป่งนก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ หมายเก่าหมายเดิมล่ะครับ มื้อนี้เฮามากะตรงกับเช้าวันที่ 10 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 ครับ ไปเลยครับ ลุ้นนำกันเลยมื้อนี้ ว่าเฮาสิมีความหมานมาฝากพี่น้องบ่เนาะ เห็ดผึ้งนายูครับ ขาขาด พ้อเห็ดผึ้งนกยูงครับ ว่าแล้วตัวเห็ดผึ้งนกยูงสิออก มีลุ้นล่ะครับ ว่าสิออกหลายออกน้อยส่ำใด นี่ดอกหนึ่ง โอ้ มีลุ้น เห็ดก่อยุบ เห็ดผึ้งออกอีหลีครับ โอ้ เบิ่งเห็ดผึ้งนกยูง โอ้ แบบครับ หมู่ใหญ่มันน่ะ โอ้โห อ๋อ ดอกไหม งามแต่ครับ หาลองมาอีกก่อน เดี๋ยว นี่อีกหมู่หนึ่ง เห็ดผึ้งอันนี้เฮ็ดแฮงบ่ได้ครับ หัวมันหลุดง่าย หาเบิ่งเลาะเบิ่งอีกก่อนครับ ออกเป็นหมู่ ผึ้งนกยูงนี่ เดี๋ยวหามาอีกก่อน โอ้ ดอกนี้เน่าครับ เอาไว้เป็นเชื้อ เดี๋ยวเฮาสิเลาะหามาอีกก่อนเนาะครับเนาะ นี่ล่ะ หาเลาะนำหมู่นี่ล่ะ โอ้ หมู่เดียวครับ เห็ดผึ้งนกยูง โอ้ งามๆ เลย เบิ่งสะออนก็สองดอกนี่เนาะครับ เบิ่งสองดอก โอ้ เห็ดจั่งใดมันงามคักงามแน่แท้ครับ เห็ดผึ้งนกยูง แกงหวานจ้วยๆ แล้วครับเนี่ย เห็ดนาแลครับ เห็ดผึ้งนายูครับ โอ้ ดอกนี้เน่าแล้ว เอาบ่ได้ เอาได้บ่เนี่ย เน่าแล้วครับ สิงามๆ สิมีจักดอก อีกดอกหนึ่ง นะครับ เอาได้บ่ล่ะเนี่ย โอ้ เป็นเชื้อราครับ เอาบ่ได้ดอก เอาไว้เชื้อในอีกดอกหนึ่ง เฮ็ดเชื้อเนาะครับเนาะ อันนี้เหลือแต่ขา เห็ดตะไคร้ครับ โอ้ มึงเห็ดผึ้งนกยูงชุดนี้ครับเบิ่ง ดอกน้อย ดอกไหม สุดยอดเลยครับมึง เห็ดหน้าขาว เห็ดผึ้งซาด งามๆเลยครับ สามดอก เห็ดผึ้งซาดครับ ดอกงามๆเลยครับ อู้ เบิ่ง อู้ เป็นจุ่มเลยครับเบิ่ง อู้ ดอกน้อยครับ ดอกน้อยเฮาบ่เอา น้อยโพด เอาบ่ได้ครับ ผึ้งนกยูงครับ ผึ้งซาดอีกดอกหนึ่ง ลุยเห็ดผึ้งซาดต่อครับ โอ้โห เป็นจุ่มเลย ดอกจีกำลังขึ้น ทรงสิหมานแล้วครับ เอาไปเอามาเริ่มสิหมานเห็ดผึ้งแล้วครับบัดนี้ มาลุ้นโพนน้อยนำกันครับ ว่าสิเหลือบ่มื้อนี้ สิออกบ่ หลังจากที่เขายุบๆ ไปหมดแล้ว คือมิดจีรีแท้ล่ะ แม่น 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 นี่ เห็นแล้วบานหนึ่งแล้ว เบิ่งอีกก่อนครับ ลุ้นอีก น่าสิหมดแล้วล่ะครับ <laughs> ได้บานหนึ่ง ได้บานเดียวนี่ละ งามอยู่ครับ เห็ดผึ้งนกยูงครับ เดี๋ยว มาเบิ่งความหมานของเฮาสำหรับการเลาะโคกมื้อนี้ครับ นี่ครับ มื้อนี้ความหมานของเฮาก็ช่วงแรกๆเนาะช่วงแรกๆเฮาก็เก็บเป็นเห็ดก่อแดงใหญ่นี่แหละครับเนี่ยเห็ดก่อแดงใหญ่ เราก็มาเก็บเห็ดเพิงเขาครับได้เห็ดเพิงเขามานิดๆหน่อยๆเนาะ เราก็มาได้นะครับโอ้ยเห็ดเผิงนกยูงครับเบิ่งสอนแค่ครับเบิ่งเห็ดเผิงนกยูงไหม <laughs> ว่าออกใหม่ๆเลยครับเนี่ยบ่นึกว่าฝันว่าสิออกเนาะว่าสิได้เก็บเห็ดเผิงนกยูงครับมื้อเนี่ย เป็นว่าเห็ดเผิงนกยูงนี่คือเป็นรอบแรกของปีพ.ศ. 2568เลยนะครับเนี่ยที่เขาได้เก็บนะครับเพิ่งจะเริ่มออกครับปีเนี่ย สิออกหลายออกหน่อยจังใดก็จังรุ่นไปน้ำกันครับลอกกับมาได้เห็ดเผิงซาด นี่ครับเห็ดเผิงซาด นี่ครับ เห็ดเผิงซาดนี่ก็กินคล้ายๆกันล่ะครับกับเห็ดเผิงนกยูงเนาะมันคนละชนิดกันเด้ครับเนี่ยเขาจะเอาเทียบกันให้เบิ่งใกล้ๆเลยเนาะ เอาเทียบกันให้เบิ่งครับ นี่ครับมันมีต่างกันอยู่อันนี้เห็ดเผิงซาดอันนี้เห็ดเผิงนกยูงครับส่วนเห็ดเผิงแดงนั่นก็จะมีอีกชนิดนึงครับ ถ้าเมื่อใดเขาได้มาพร้อมกันเขาก็สิเอามาเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งเนาะหลังจากที่ก็มีคนสอบถามเข้ามาหรือว่าพี่น้องที่บ่เคยเก็บก็อาจจะเบิ่งคนละเทื่อก็อาจจะว่าคล้ายคลึงกันเนาะครับเนาะนี่ครับ คนละชนิดกันนะครับเนี่ยอันนี้เห็ดเผิงซาดอันนี้เห็ดเผิงนกยูงครับ ส่วนรสชาตินะเห็ดเผิงนกยูงนี่ถ้าดอกซ้ำนี่นี่เป็นหัวแดงๆนี่ ออกจะหวานนิดๆครับกินเคี้ยวกรุบกรุบกรุบเป็นหวานๆครับส่วนเห็ดเผิงซาดนี่ก็กินคล้ายๆกันละครับแต่ว่าขาของเห็ดเผิงซาดเนี่ย จะบ่แซ่บซ้ำเห็ดเผิงนกยูงแล้วครับเนาะนี่ล่ะเห็ดเผิงซาดนี่ขาเขาจะบ่แซ่บครับขาเขาจะเป็นแบบยำเป็นฟ้าวๆจักหน่อยนะครับแต่ว่าดอกเขานี่ซ้ำนี่แกงหวานจ่วยๆคือเก่าละครับเนี่ย เอาละครับสำหรับมื้อนี้ความหมานของเขาก็ เป็นเห็ดก่อแดงใหญ่แล้วก็เป็นเห็ดเผิงเขาแล้วก็เป็นเห็ดเผิงนกยูงแล้วก็เป็นเห็ดเผิงชาติเนาะก็ถือว่าเป็นเห็ดเผิงรวมล่ะครับมื้อนี้ก็ได้ก็ถือว่ามีความหมายหลายเติบอยู่ดอกเนาะครับเนาะคุณน่ะ <laughs> ก็ถือว่าได้แกงใหญ่ๆหรือว่าก็หลายเติบอยู่ดอกครับสำหรับช่วงนี้เห็ดก็อยากหายากแน่ล่ะครับสำหรับท่านที่อยากมาหาก็อย่าฟ้าวมาเด้อครับบัดสิว่าลูกจ้างคือได้หลายแท้บัดสิว่าอยากมาหาเด้อครับบัดเนี่ยผลสุดท้ายมาแล้วบ่ได้ก็จ่มให้ลูกจ้างอีกว่าลงคลิปตัวกันไปตะพึดตะพื้นแล้วครับเว้าไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเนาะที่จริงลูกจ้างก็เก็บก็เป็นมือที่ลงคลิปล่ะครับมือที่บอกในคลิปล่ะเนาะครับเนาะเอาเป็นว่าความหมายของเขาก็มีซ้ำที่เห็นเนี่ยแล้วนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ได้สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีบุญรักษาพระคุ้มครองพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ผมเป็นอย่างได้พี่น้องเหลียวเบิ้งหุ่นนะมีคนจอบเบิ้งหุ่นนะ <laughs> โอ้ยมามามาเอาว่าให้เบิ้งดูเห็ดนะเป็นจังไร พี่น้องเขาว่าปฏิว่าสิ่งตาเบิ้งอีหยังปฏิว่าเด้อเอาเบิ้งดูบ่าวบัดมาหาพอดี จะบ่าวบัดเบิ้ง ไอ้เห็ดอ่ะโอ้ยอย่าเบิ้งคักอย่าแข้งคักหลายเฮ้ย
มันสิเหี่ย
ไปวัดใส่มา
เรา
โอ้ย
ได้เห็ดผึ้งแดงสองสามดอก
ผึ้งแดง โอ้ ไป มื้อนี้เห็ดหายากคักอยู่ หาสุดว่าสุดยอดของการหายากเลยมื้อนี้แม่นบ่
โอ้ ได้ต้องยุงหลายตัวนี่
ได้ส่ำนี่ล่ะมื้อนี้ พุ้นน่ะ
ครับ
โอ้ เจ๊อ้อยก็มานำเขาเบิ่งเว้ย พุ้นนะครับ สาวอ้อยบ่าวบัตรครับ <laughs> ยูทูบเบอร์บ้านโนนม่วง
ไปเอาใส่หน้า